สวัสดีค่ะ เรามาดูโตโยต้าหัวจรวดราคาสูงนะคะ ดีเซลค่ะ ห้า แอล ค่ะ เครื่องดีสีสวยค่ะ พร้อมใช้เลยค่ะ ภายใน วี ไอ พี นะคะ บอดี้เดิมบางเลยค่ะ รถบ้านแท้เลยค่ะ เจ้าของดูแลอย่างดีค่ะ เป็นรถตีเทิร์นนะคะ มาเอาคอมพิวเตอร์มาเอาโตโยต้าคอมพิวเตอร์หลังคาสูงไปใช้ค่ะ อ่า ภายในสวยนะคะ ภายใน วี ไอ พี ค่ะ อ่า เรามาดูเครื่องเสียงนะคะ มีเครื่องเสียงนะคะ อ่า ภายในค่ะ อ๋อ เนี่ยค่ะ ภายใน วี ไอ พี ค่ะ สภาพดีสีสวยค่ะ พร้อมใช้ค่ะ วิ่งไกลสบายค่ะ ไม่ไอไม่ดันนะคะ เครื่องดีการันตีเลยค่ะ เครื่องดีเซลประหยัดมากค่ะ อ่า โดยภาพรวมแล้ว สีสวยนะคะ เครื่องดีสีสวย โปรโมชั่นดีๆ ดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนกับทางร้านได้ค่ะ ซื้อสดลดพิเศษนะคะ เครดิตดีฟรีดาวค่ะ ชอบโปรโมชั่นไหนนะคะ โทรค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด แปด ห้า หก ค่ะ พิกัดในตัวเมืองบุรีรัมย์นะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ สวัสดีค่ะ